Teen Time
ในด้านของการให้การช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาวันนี้มีข้อมูลเกี่ยวกับการส่งมอบบ้านหลังใหม่ให้กับอาสาสมัครทหารพรานที่ปฏิบัติหน้าที่นะคะแล้วก็กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชเร่งซ่อมแซมบ้านพักเจ้าหน้าที่ด้วยค่ะซึ่งเมื่อวันที่13กันยายนพลโทศิรภพสุภวานิชเจ้ากรมการทหารช่างพร้อมด้วยดร.เกศทิพย์สุภวานิชรองเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานก็ได้ทำพิธีมอบบ้านให้กับคุณพ่อคุณแม่แทนอาสาสมัครทหารพรานประวิทย์งามแสนค่ะซึ่งเป็นทหารกล้าที่ปฏิบัติหน้าที่ในปฏิบัติการผาหลวงนะคะแต่ว่าตอนนี้พักฟื้นจากการผ่าตัดสมองอยู่ที่โรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าค่ะบ้านหลังนี้เนี่ยดำเนินการโดยกรมการทหารช่างกรมทหารพรานที่23แล้วก็ได้รับความร่วมมือร่วมใจจากพี่น้องประชาชนในหลายภาคส่วนก่อสร้างบ้านหลังใหม่ทดแทนหลังเดิมที่ชำรุดนะคะให้กับอาสาสมัครทหารพรานประวิทย์งามแสนซึ่งเป็นทหารพรานผู้ที่ได้รับบาดเจ็บจากการปะทะที่ฐานปฏิบัติการผาหลวงอำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษเพื่อเป็นกำลังใจแล้วก็ตอบแทนความเสียสละในการปกป้องอธิปไตยของชาติที่ตำบลชานุมานอำเภอชานุมานจังหวัดอำนาจเจริญค่ะ ส่วนทางนายพิชัยวัชระวงศ์ไพบูลย์ผู้อำนวยการสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่9นะคะพร้อมคณะก็ลงพื้นที่เมื่อวันที่13กันยายนที่ชายแดนไทยกัมพูชาเพื่อไปตรวจติดตามความคืบหน้าการซ่อมแซมและสร้างบ้านพักให้เจ้าหน้าที่7รายที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ความไม่สงบซึ่งก็แสดงให้เห็นถึงความห่วงใยของกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชที่ให้ความสำคัญกับการสร้างขวัญกำลังใจของเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานในพื้นที่เสี่ยงภัยนะคะบ้านพักของเจ้าหน้าที่ทั้ง7รายก็ได้รับความเสียหายแตกต่างกันไปค่ะทางสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่9ก็เร่งดำเนินการช่วยเหลือเต็มที่สรุปความคืบหน้าการช่วยเหลือนะคะก็มีบ้านพักเสียหายทั้งหลังเนี่ย3หลังของนายศักดาชินราชเจ้าหน้าที่สถานีควบคุมไฟป่าเขาพระวิหารการซ่อมแซมคืบหน้า 98% แล้วก็จะมีการสร้างห้องน้ำเพิ่มเติม2คือบ้านของนายสายันเมืองอินค่ะพนักงานราชการอุทยานแห่งชาติเขาพระวิหารได้รับการสนับสนุนบ้านสำเร็จรูปนะคะเป็นน็อกดาวน์3หลังและเงินช่วยเหลือ 120,000 บาทขณะที่จังหวัดศรีสะเกษจะดำเนินการสร้างบ้านให้ใหม่ในชื่อบ้านครอบครัวไทยเป็นสุข2ค่ะ3คือนางสาววชิราพรจิบจันทร์พนักงานจ้างเหมาบริการอุทยานแห่งชาติเขาพระวิหารการซ่อมแซมคืบหน้า 97% เหลือเก็บรายละเอียดและเดินสายไฟนะคะ นั่นคือ3หลังที่เสียหายทั้งหลังเลยค่ะส่วนบ้านพักที่เสียหายบางส่วนนะคะก็มีบ้านพักของนางสาวนันมนัสจิบจันทร์นางสาวเหมือนฝันเมืองอินนางอิสยาพงษาปานแล้วก็นายพัชระยอดคำมีเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติเขาพระวิหารดำเนินการซ่อมแซมแล้วเสร็จ 100% นะคะนอกจากนี้สำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่9จะให้ความช่วยเหลือเพิ่มเติมในการติดตั้งมิเตอร์ไฟฟ้าและเดินสายไฟภายในใหม่นะคะให้กับบ้านพักของนายพัชระยอดคำมีทางอบต.เสาธงชัยก็เข้าประเมินความเสียหายภายในบ้านพักของเจ้าหน้าที่ที่ได้รับผลกระทบจะได้พิจารณาให้ความช่วยเหลือและชดเชยตามระเบียบที่เกี่ยวข้องต่อไปค่ะ
Teen Time